ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Dragon Raja ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวลงดันฝันร้ายชะตาภาษาอังกฤษมีชื่อว่า Nightmare Destiny Challenge นะฮะ ก่อนที่จะไปลงดันเราก็มาอวดชุดแฟชั่นฟรีกันสักนิดนึง ล่าสุดประมาณเดือน2เดือนมานี้เขาก็จะมีแบบแจกพาหนะฟรีแจกชุดแฟร์ฟรีอะไรอย่างงี้นะ ชุดแฟร์ผู้ชายก็จะเป็น ตัวน้องผู้ชายที่เอามาเล่นอยู่นะ ก็จะเป็นชุดแบบแนวแบบ เก๋ๆใส่สูทอะไรอย่างเงี้ย ส่วนชุดผู้หญิงก็จะเหมือนแนวแบบว่าชุดนักศึกษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะ เป็นไง ดูเข้ากันดีเนาะ อ๋ออย่างกับนักเรียนโรงเรียนเอกชน เฟี้ยวสุดๆเป็นไง ตัวละครนี้แบบดำนงดำน้ำนี่ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเลยนะ ไม่ต้องใส่ชุด วันเกิดอะไรอย่างงี้ อยากใส่อะไรก็ใส่ มันจะมีเกมไหนแจกเยอะเหมือนเท่ากับเกมนี้วะ เล่นเล่นมาทุกเกมยังไม่เห็นมีแจกเลย มีแต่ สายเปย์ มีแต่เปย์เงินไหลรั่วออกจากกระเป๋าอะไรอย่างงี้ เกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายที่ต่ายจะเล่นนะ แล้วก็ เบื่อที่จะต้องมานั่งเล่นเกมใหม่แล้ว เลิกเล่น ไม่มีเวลาเล่น เหนื่อย เหนื่อยทำคลิป ป่ะเดี๋ยวเราไปลุยในการลงดันกัน ดันนี้ก็จะเป็นดันแบบสำหรับเลเวล 135 พอเราเลเวล 135 แล้วตัวละครคะแนน เขาเรียกว่าพลังลบมันน้อยอะเนาะ โอ้โห ลงเลเวล 3 ไม่รอดนะ เลเวล 2 นี่ตัวผู้หญิงยังไม่รอดเลย เหลือตัวหมัดอยู่ คนเดียวอะ พวกสาย fighter อย่างเงี้ย ต้องเอามาลง สัก 2-3 ตัวช่วยกันไอ้นี่นะ บอสอย่างโหด เพราะเลเวล 5 นี่สงสัยต้องไปเกาะคนแบบว่ารวยๆเขาลงอะ เขาจะให้เราเกาะเลย หรือไม่ก็ต้องรอแบบเลเวล 140 แล้วค่อยมาลงย้อนหลัง เลเวล 5 อะไรเงี้ยนะ ทุกวันนี้นี่ก็ลงเลเวล 2 ไป เดี๋ยวจะลงเลเวล 3 ให้ดูแล้วแบบ โอ้โห ขนาดบอสไม่ใช่บอสตัวท้ายนะ ไม่รู้วิธีตีอะ อันนี้ก็เป็นการแบบว่าลงครั้งแรกเรามาวัดใจกันนะ ว่าแบบว่าจะต้องเจอสถานการณ์อะไรบ้าง แต่ก่อนหน้านี้ก็ไปดูคลิป รีวิวของต่างประเทศมาดูคร่าวๆลวกๆอะไรเงี้ย ไม่ได้ตั้งใจดูว่าต้องตีบอสยังไง บอสตัวแรกสำหรับตัวนี้เราก็วิ่งมาตรงจุดแสงนะ แล้วประเด็นคือแม่งเล่น 3 จอ 3 ID ด้วย โอ้โห เป็นอะไรที่ท้าทาย น้องนิ้วกันสุดๆ เราก็ตีบอสกันไป ตัวแรกเนี่ยตีง่าย ไม่ได้ยากอะไร ส่วนใหญ่ตัวละครทุกตัวที่เล่น3จอก็จะกดเป็นแบบว่าโหมดต่อสู้อัตโนมัตินะ เราไม่สามารถที่จะแบบว่า โอ้โห มาเอานิ้วมานั่งกด skill นิ้วมันจะโหดเกินไป มันก็มีหลายๆคนนะที่ทำได้เคยไปดูคลิปแบบว่าคนใน TikTok จีนน่ะ เขาเล่น ROV ที่นั่นไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรที่เขานิยมกันคล้ายๆ ROV บ้านเราอะลักษณะเกมอะนะ โอ้โห เล่นแบบ2จอ จอเดียวก็แม่งโคตรยากแล้วเขาเล่น2จอ สำหรับเรานี่เราต้องเล่นแบบ5จอไปเลยป่ะ ถ้าถูกหวยรางวัลที่2สัก 500,000เงี้ย ซื้อแม่ง5จอเลยประชดชีวิต อีการกระโดดนี่ตอนแรกก็งงว่ากระโดดยังไงนะ มันต้องมีคนใดคนหนึ่งกระโดดผ่านแล้ววิ่งไปที่แสงข้างหน้าอย่างเงี้ย อะ เราก็เอาทุกคน <laughs> ไปลองกระโดด ดูในคลิปเขากระโดดพร้อมกันมันโดดกันง่ายเว้ยทำไมของเรามันโดดแล้ว เอ้ย ล่วงอะ ล่วงกลางอากาศกันไปอะ ตัวน้องแม่งไม่รอดว่ะ อะ เอ้า ตัวผู้หญิงมันโดดไปโดดมามันเหมือน โดดแบบอีกกดคำว่ารวดเร็วลงจออะไรเนี่ย กดมั่วๆมันก็ไปได้เฉยเลย เดี๋ยวเรารอดูแล้วกัน โดดธรรมดานี่แม่งคือไม่รอดนะ ต้องโดดแบบรวดเร็วลงจอดกดมั่วๆเนี่ยมันก็ติดเองอะ ปุ่มใดปุ่มหนึ่งในนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็รอดเอง ช่วงแรกมันอาจจะไม่รอดนะ ช่วงหลังๆก็อาจจะรอดขึ้นมาได้ ตัวผู้ชายโดดธรรมดายังไม่รอดเลย อ้าว โอ้ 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 ล่วงกลางอากาศเป็นไงล่ะจ๊ะ วิ่งกระโดดไป อ้าว ดับสิ้น สามีล่วงกลางอากาศไปแล้ว สามีมโน ล่วงไปกี่รอบแล้วอะ ต้องให้นางเอกนี่ ปิดจบอีกแล้วใช่ไหม <laughs> นางเอกกระโปรงฉีก เอาเฮ้ย แล้วเวลาล่วงลงไปนี่เลื่อนรถด้วยนะ เนี่ยกระโดดแบบกดแม่งมั่วๆแม่งกลายเป็นแบบว่าที่มันแบบลอยตัว รวดเร็วลงจอดเนี่ยลองกดดู ไปเฉยเลย ลงทุกรอบก็กดอย่างนี้ทุกรอบนะ รวดเร็วลงจอดเนี่ยมันจิ้มจิ้มไปเนี่ยมันก็บินของมันเองนะตัวละคร พอเวลาแบบว่า ตัวใดตัวหนึ่งมาอยู่ตรงหน้าแสงใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบลูกเต๋าสีฟ้าขึ้นหมดทุกอันอย่างเงี้ย มันก็จะวิ่งมาได้แบบชิวๆเลยวิ่งแล้วก็กระโดดนิดนึง บางทีวิ่งวิ่งแล้วแบบไม่ได้กระโดดมันก็จะตกตรงร่องที่มันสิ้นสุดของลูกเต๋าสีฟ้าเมื่อตะกี้นะ อันนี้ก็จะเป็นบอสตัวที่2 บอสตัวที่2ตอนแรกก็ตีงงๆว่าเฮ้ยทำไมแบบตีไม่ตายวะทำไมบอสเป็นอมตะอะไรอย่างเงี้ย เราไปเดินตรงด้านข้างๆตรงมุมที่มันเป็นขอบๆยื่นมา มันจะมีรูปมือให้เราเก็บเราก็เก็บอะไรเงี้ย พอเราเก็บแล้วมันจะยิงเลเซอร์อัตโนมัติเนาะ ตอนแรกก็ไม่รู้ไง ก็ตีกันแบบว่าสายบวกเดียวก็บวกเละเทะเป็นไง นี่มันจะมีรูปมือขึ้นอยู่ เราก็เก็บเนาะ แต่ตอนแรกแบบว่าเฮ้ยมันมีรูปมือไว้ทำไมวะ เวลาเล่นเกมเราก็ต้องสังเกตดูเอานะ ไม่นั้นมันก็จะแบบ เสียเลือดไปเรื่อยๆนะ หัวใจก็ไม่ได้แบบว่ามีเยอะนะ พอเก็บปุ๊บแล้วก็กดไป เราเก็บมือผิดด้านไหมเนี่ย ทำไมไม่เห็นมันมียิงเลเซอร์เลย มันจะมีแบบว่ายิงเลเซอร์เข้าหาบอสพอดีนะ มันทำให้บอสตายเร็วๆอะไรเงี้ย มาสัก3คนก็ทำสัก2คน ถ้ามา5คนก็ทำสัก3คนได้ก็ทำทุกมุมเลย บอสมันจะได้ตายเร็วๆ ลงดันเราก็ต้องทำงานกันเป็นทีมนะ ถ้ามากันครบ5คนมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะ drop ของได้เยอะกว่านี้อะไรเงี้ย มา3มันก็ drop ได้ตาม ชะตากรรมที่มีเนาะ <chuckles> พอถึงตอนนี้บอสมันใกล้จะหมดก็อย่าเพิ่งออกนะ ก็แบบกดไปเรื่อยๆก่อน อันนี้แบบว่าดันไปรีบออกก่อนไง แล้วก็ตายไปไง เสียแต้ม เสียชีวิตตรงนี้เยอะเกินเหตุ แล้วนี่ก็แบบว่าเวลากดออโต้ก็จะมีปัญหาแบบตัวละครชักกระตุกอะไรเงี้ย เป็นสันนิบาต สันนิบาตแดกก็มา แม่ เก็บก่อนลูก เก็บก่อนลูก อย่าเพิ่งห้าวลูก ไม่นั้นบอสมันก็จะไม่ตายนะเฮ้ย เก็บก่อน เก็บก่อน ต้องปิดออโต้ก่อน ยิงเลเซอร์ใส่มัน ยิงดิ ยิงดิ ยิง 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 กดไป ยิง ยิง อีกตัวหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะ ช่วยกัน ยิงมัน ยิงเลเซอร์ใส่ ปล่อยแสงใส่มัน นั่นแหละ นั่นแหละ ก็ปล่อยให้ตัวหมัดตีบอสอยู่คนเดียวนะ ตัวหมัดจะเป็นพระเอก <chuckles> มองไปหลายรอบเหมือนกัน อ๋อ ตายสักที เอาเก็บกล่อง เก็บกล่อง ลูกสาว ให้ลูกชายเก็บกล่อง บอสตัวที่เท่าไหร่อะเนี่ย ตัวที่2ป่ะ บอสมันจะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวเนาะในด่านเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ช่างมันเถอะ <chuckles> ก็ดูดูกันไป ข้างหน้านี้ก็ส่งตัวแทนไปสักคนหนึ่งนะใครไปถึงก่อนก็เลเซอร์มันจะหายไปเนาะ ก็จะวิ่งกันได้แบบชิวๆ ให้ทุกคนมายืนออนะ เพราะเราเล่น3จอมันจะค่อนข้างลำบากวิ่งไปพร้อมกันก็ตายห่านะ เนี่ยก็วิ่งวิ่งหลบหลบ ถ้าโดนเลเซอร์แล้วเหมือนตัวละครมันจะนิ่งก็จะทำให้ตัวละครเลือดลดนะ เนี่ยก็วิ่งสลับฟันปลาไปโยกไป ซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเงี้ย อย่าไปโดนแสงสีแดง นี่มาถึงตรงนี้แล้วก็เลเซอร์ก็จะหายไป อีตอนถ่ายคลิปทำไมนึกไม่ออกว่าทำไมไม่หันมาด้านหลังวะ ลืม มันจะได้เห็นว่า เอ้ย ไอทางอุโมงค์เมื่อกี้นี้เดินมามันเลเซอร์มันหายแล้วลืมคิด ขี้เกียจอัดใหม่ละ บอสตัวนี้นี่อย่างโหดท่านผู้ชม ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่ามันตียังไงวะ ตีแล้วแบบ โอ้โห ตอนที่มัน พัดพายุสีแดงๆนี่แบบ โอ้โห เลือดลด แบบฮวบฮาบ ยิ่งกว่าเปิดน้ำก๊อกไหลอีก นี่เนี่ย ตอนมัน skill โหปล่อยพายุอะไรของมันเนี่ย หมุนทีนี่แบบ โอ้โห เลือดลดหดเลย ลงครั้งแรกแล้วก็ลงไม่ผ่านนะ ติดบอสตัวที่3 บอสตัวเนี้ย ตายยกทีม สู่ขิตกันยกทีม ฝั่งในใต้ ล่างมะม่วงไหม เอามายม ปักไปด้วยทำป้าย สู่ขิตลาก่อย บุย <laughs> ตัวลูกสาวลอยปุ๊บแล้วก็มองกลางอากาศ โอ้โห เหลือหัวใจเหลือ2ดวง พอรอบ2ที่ลงมันเหมือนจะมีแบบเป็นจุดแดงๆอะ ต้องมีคนใดคนหนึ่งวิ่งไปจุดแดงๆหรือเปล่านะ เพราะเคยหรอ วิ่งวิ่งแล้วบอสมันเลือดลดดิ แต่ถ้าไม่วิ่งมันก็จะเนี่ยปล่อยพายุ เราทุกคนก็จะม่องกัน อีกแล้ว อือหือ โคตรโหด โคตรโด ไอดีตัวน้องนี่แบบว่าพลังลบอ่อนบางเหลือเกินยังไม่ถึง 700K นะ ตัวผู้หญิงก็ 700K กว่าๆนี่ก็ยังไม่รอดนะ ขนาดนะ damage เมจแรงๆนะเนี่ย โอ้โห เป็นไงปล่อยพายุทีหมุนกลางอากาศม่อง สุ่มวาร์ป สู่ขิต OMG ตัวหมัดแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้นี่ก็เพราะว่าแม่งถึก ต้องเอาพวกนักดาบกับว่าตัว fighter นะ หมัดเอามา ชนบอสนะ โหดจัดเลยดูดิ โอ้โห ทุกคนเขามองกันหมดแล้วอะ 2จอไปแล้วอะ ดับกลางอากาศ ตอนแรกก็นึกว่าตัวนี้เป็นบอสตัวสุดท้ายแล้ว เพราะมันโหดเกิน ไม่ใช่อย่างที่คิดนะ บอสตัวนี้จบแล้วยังมีบอสตัวที่4อีก โอ้โห บอสจะเยอะอะไรมากมาย ตัวสุดท้ายนี่ก็ถามว่าโหดไหม ตัวนี้โหดกว่า ตัวที่3นี้ยังโหดเลย ปล่อยพายุพัดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ลงรอบที่2นะ ก็ตัดฉากมา เราจะไม่ฉายตั้งแต่ตอนแรกเราฉายมาถึงหน้าบอสเลย รอบนี้นี่ตัวละครของน้องนี่ก็ม่องไปเหลืออยู่2ตัวนะ ตอนจบนี่ตัวผู้หญิงน่าจะตายไปด้วย เกือบตายนะ เกือบจะสู่ขิตกันหมดยกเต้ ยังเหลือรอดชีวิตอยู่2 ตอนแรกตรงเนี้ยแม่งจะไม่รอดแล้ว ไม่เหลือหัวใจสักดวงเลย ไม่รู้วิธีลงนะ ไม่รู้วิธีว่าจะจบบอสยังไงเนี่ย พอมันกระโดดมาข้างหน้านี้มันก็ยังไม่มีแบบอีจุดสีแดงๆเลยเนี่ย มันอยู่ตรงกลางแล้วเปล่า สายบวกไง บวกยับบวกแบบ อื้อหือ เป็นไง กระตุกกระตุกโซแข้งกึกกึก เฮ้ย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  เลือดจะหมดกลางอากาศอีกปะเนี่ย no เอ้า ตียังไงนี่ตัวผู้หญิงออกบั๊กทะลุประตูเฉยเฮ้ย กดตั้งค่านะ กดออกจากอาการค้างกดตกลง โห ตีไปตีมาตัวละครผู้หญิงออกประตูเฉย จริงๆถ้าฉลาดฉลาดนี่ออกประตูแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นก็ได้นะ เนี่ยตอนหลังๆต่ายก็เริ่มสังเกต เฮ้ยมันมีจุดกลมๆอะไรแดงๆวะ มีไว้ทำไมวะ ก็เลยลองแบบเริ่มไม่ตีละ ให้ผู้ชายมันชนบอสตัวเดียวนะ แล้วก็วิ่งไปที่จุดแดงๆ แต่ตอนนี้คือยังไม่ฉลาดเว้ย เพราะว่ามัน control ไม่ได้เลย 3 จอเนี่ย แบบ โอ้โห กด auto หมดเลย นี่มันมีจุด เอาวิ่งนะยังไม่ถึง ไม่ทันจะถึงเลยตายก่อนอย่างเงี้ย โหย แบบแม่งโคตรแรงอ่ะ เหลือหัวใจดวงเดียวแล้วเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว เนี่ยจุดแดงๆนี่คืออะไรวะ วิ่งไปแล้วก็ เหมือนมันจะช่วยได้หรือเปล่า หรือว่าเราคิดไปเองวะ นี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ไปเร็วๆไปเร็วๆโอ้ยโดนพายุฉันจะตายอีกแล้ว โอ้ no โอ้โห โอ้ holy shit เลือดไม่เหลือแล้วเฮ้ย อันนี้ก็เมื่อกี้นี่ก็มองกันยกตี เฮ้ย ไม่นะ นี่จุดแดงอะวิ่งไป พอวิ่งไปจุดแดงแล้วเหมือนบอสมันเลื่อนรถเว้ย หาวิ่งหาก่อนไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เกือบ สู่ขีด สู่ขีดไปหนึ่ง ลาก่อย เก็บกล่องนี่ยังจะบั๊กเลยนะ ขยันบั๊กจังเลยในเกมเนี่ย โอเค เก็บกล่องเสร็จแล้วไป ตอนแรกนึกว่าแม่งแบบเฮ้ย ยังไม่จบอีกเหรอวะ ยังมีบอสอีกเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> ตัวละครน้องแม่งหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ ด้านหน้าด่านด้านหน้านี้ก็จะมีแบบว่าเกมมินิให้เล่นเนาะ มันจะมีลูกศรขาวๆเนี่ยกดไปแล้วก็เล่นเกมมินิเพื่อที่จะแบบว่า เปิดประตูอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอข้ามไปแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นมินิเกมที่แบบทุกคนน่าจะเล่นได้อะ มันก็เล่น5รอบอย่างเงี้ย ประตูเปิดละ เราก็วิ่งไปชนบอสตัวสุดท้าย สำหรับด่านนี้ เลเวล 135 ฝันร้ายชะตา Nightmare Destiny Challenge นะฮะ ลงครั้งแรกไม่รอดนะ เลเวล 3 ถ้ามา 5 คนแล้วคะแนนกะโหลกกะลากันหมดไม่ถึง 800K ก็คือพลังลบ 800,000 มันก็น่าจะไม่รอดกันหมดปะ น่าจะตายกันหมดว่ะ ดูแล้วแบบโอ้โห พลังลบน้อยแน่เหลือเกิน มันต้องมาลงกับคนพลังลบ2ล้านแล้วมั้ง ตีทีเดียวร่วงอย่างงี้ มันจะมีหินเขียวๆก็เข้าไปตีนะ ไม่รู้เห็นมันตีได้ก็ตีอะไรเงี้ย มันจำเป็นต้องตีหรือเปล่าอันนี้ต่ายก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ต่ายเห็นว่าตีแล้วเลือดมันลดก็น่าจะตีได้ ตีให้มันหายไปเพื่อที่จะลดพลังบอสอย่างเงี้ยนะ สำหรับบอสในแบบว่าตัวสุดท้ายสำหรับในดันนี้ ก็ตีไป บางทีตีๆแล้วก็เกิดอาการค้างนะ อยู่ดีๆตัวละครเปลี่ยน อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตีแป๊บเดียวก็ตายแล้วบอสตัวสุดท้าย ตัวก่อนหน้านี้นี่ยังโหด สำหรับในดันนี้ก็รีวิวจบเพียงเท่านี้นะ บอสตัวที่3โคตรโหด วิ่งกันไปวิ่งกันมาจาก3เหลือ2 หัวใจไม่เหลือสักดวงด้วยตอนนี้ ตัวผู้ชายรู้สึกว่าหัวใจจะเหลือประมาณดวง2ดวงอะไรอย่างนี้นะ เอ๊ะว่าจะถ่ายรูปเล่นในดันสักหน่อยมันซูมไม่ได้เว้ย อ่ะออกเกมไป ยืนเท่ๆขี่กันดั้มไป เอากันดั้มบายบายส่งท้ายคลิปกันหน่อย เอาไว้คลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆจะ รีวิวอะไรเกมก็ไว้รับชมกัน